สวัสดีครับ ผม JennisFC นะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการใช้ skill จิตของจิตกาเซียงนะครับ โดยที่จิตกาเซียงเนี่ยจะมีท่าไม้ตายนะครับ ก็คือจะมีท่าไม้ตายชื่อว่า Soul Splitter นะครับ โดยพลังของมันเนี่ยก็คือ จะดูดเลือด 30% ของ damage นะครับ โดยที่มี damage พื้นฐาน skill อยู่ที่ 7,565 นะครับ แล้วก็จะมี damage ตัวพลัง skill ยุทธเนี่ยอยู่อีก 500 กว่าๆนะครับ ส่วนธาตุก็จะเป็นไฟมาร ทีนี้วิธีการใช้ก็คือมันจะกดไล่ skill นะครับ แล้วก็จะมีพลังออกมาล้อมรอบตัวมัน ซึ่งพลังตรงนี้ก็จะออกมาแรงอยู่พอสมควรประมาณ 5,000 ถ้าตีหุ่นไม้จะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า วิธีการใช้เนี่ยมันจะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็จะมาพูดถึงวิธีที่ผมคิดได้วิธีแรกนะครับ นั่นคือการใช้ Flash นะครับ พุ่งเข้าไป โดยเราจะ set bot นะครับ เป็นการไล่ Soul Splitter ก่อนนะครับ แล้วค่อยแฟลชเข้าไป ทีนี้เรามาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ
เนี่ยผมต้องลงไปเอาของข้างล่างก่อนเป็นหมด
ข้อดีก็คือนะครับ เราจะสามารถพุ่งไปอยู่กลางวงของศัตรูได้โดยที่ศัตรูไม่ทันสังเกตนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีจุดใหญ่ๆอยู่หลายจุดนะครับ อย่างเช่น ถ้าศัตรูอยู่นอกระยะเนี่ยมันจะแฟดอยู่กับที่ อย่างที่2เลยคือ การแฟดเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราไม่รู้เป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่านะครับ ตัวเราจะชะงักลง คือเราจะเดินเลยไม่ได้นะครับ อันนี้คือข้อเสียหลักๆ2จุดนะครับ ของการใช้วิธีนี้ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่2ที่ผมคิดได้นะครับ ก็คือกดใช้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้าใส่ซะเลย มันคือการใช้แบบตรงๆครับ คือเราจะไม่กด auto ไม่กดอะไร control ตัวละครเรานะครับ ให้ สามารถวิ่งไปอยู่ในจุดที่ มีคนเยอะที่สุดได้นะครับ และที่ผมจับสังเกตได้เป็นพิเศษนะครับ ก็คือการที่เราวิ่งเข้าวงที่มีลูกน้องนะครับ เป็นพวกทหารติดตามอยู่เยอะๆเนี่ย เราจะสามารถดูดเลือดได้แรงกว่าการที่เข้าไปอยู่ในวงคนนะครับ เพราะงั้นเวลาที่ผมใช้ตอนหลังๆเนี่ย หลังจากที่ผมเริ่มใช้ได้คล่องพอสมควรแล้วเนี่ย ผมจะวิ่งเข้าใส่ในวงที่เป็นทหารนะครับ เพื่อที่จะให้มันดูดเลือดแรงๆนะครับ แล้วเราจะยืนได้นาน อย่างในคลิปที่เห็นเนี่ย เป็นคลิปที่ผมเข้าไปเมืองหวานแล้วผมเข้าไปเล่นนะครับ สังเกตว่าการที่เรามีจิตเนี่ยสร้างข้อได้เปรียบให้เราเยอะมาก โดยการเราดูดเลือดทีนึงเนี่ย เลือดแทบจะเต็ม สังเกตไหมครับว่าเลือดผมลดจะหมดหลอด เลือดผมก็กลับมาเต็ม โดยที่ผมไม่ได้ไล่ฮิว ผมปั๊มยา 700 ผมใช้วิธีการดูดเลือดเอา และตรงเนี้ยส่วนใหญ่คนที่มาเป็นสายคุมครับ ผมเลยได้เปรียบ เพราะว่าการดูดเลือดเนี่ยแรงมากสำหรับท่า Soul Splitter นะครับ ดังนั้นวิธีที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นวิธีที่ 2 มากกว่าวิธีที่ 1 นะครับ เพราะว่าวิธีที่2เนี่ยเราสามารถ control ตัวละครได้ง่ายกว่าวิธีที่1นะครับ วิธีที่1เนี่ยถ้าหลังจากเราแฟดไปแล้วเราชะงักเราอาจจะตายได้นะครับ เพราะว่าเราเดินไม่ออกนะครับ แต่วิธีที่2เนี่ยเราจะสามารถเดินได้ตลอดนะครับ แต่ก็ต้องคำนึงถึงจังหวะที่ Soul Splitter จะหมุนโดนด้วยนะครับ เพราะว่า damage มันจะทิ้งช่วงนิดนึง ข้อควรระวังเป็นพิเศษก็คือเราห้ามโดน skill ที่เป็น1ฮิตแล้วเราก็ตายไปเลยนะครับ เพราะเราจะไม่ได้ดูดเลือด เพราะงั้นเราต้องหลีกหนีพวก skill ที่เป็น one hit KO ให้ได้นะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการแนะนำวิธีการใช้นะครับ skill จิตกาเซียงนะครับ Soul Splitter นะครับ หวังว่าทุกคนคงชอบนะครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ และกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ